ที่จำเป็น พอน้ำท่วมปุ๊บ Thai PBS มาละนะครับเราทำไมทำไมเราต้องเราต้องยุติผังรายการทั้งหมดแล้วก็นำเสนอเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมปัญหาเรื่องน้ำท่วม วิธีคิดต่อการจัดการน้ำท่วมแล้วคิดแบบไหนคิดจะแก้น้ำท่วมแบบยั่งยืน เวลามีม็อบภาพเรารับผิดชอบครับ เราเรารับผิดชอบ ต่อสิ่งที่ปรากฏออกไปทางหน้าจอ เรารับผิดชอบว่ากระบวนการของการผลิตรายการของเราเนี่ย มันไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับเรามีของการเรามีกระบวนการของการควบคุมรายการการผลิตรายการต่างๆครับ เราเรารับผิดชอบเพราะว่าเราเรามีเรามีกรอบจริยธรรมที่เราที่กำกับดูแลเราอยู่ เพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ยเรา เหมือนเหมือนอย่างเหมือนอย่างที่พี่สุวิทย์บอกเมื่อกี้เนี่ยฮะว่า เรา พอมีเหตุการณ์ที่มันเป็นวิกฤตเกิดขึ้นเป็นภาวะวิกฤตเกิดขึ้น ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนเราก็ต้องรับผิดชอบต่อความเป็นสื่อมวลชนต่อสาธารณะเพราะนั้นเราเราเราจึงเราจึงอยู่นิ่งไม่ได้เราจึงยอมเราเราเราจึง เราจึงยอมเสี่ยง ที่จะที่จะโดนกล่าวหาที่จะตกเป็นผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นคดีใดๆก็ตามนะครับที่จะต้องถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น พี่พี่แดงมีอะไรเสริมไหมครับ เราเราให้เวลากับความคิด เยอะๆนะครับจะเห็นได้ว่า หนังพาไปดูดูเหมือนดูเหมือนจะ ไม่มี ไม่มีกระบวนการไม่มีแผนการอะไรเลยแต่ที่จริงแล้วเราอยากจะบอกว่า บอลยอดเนี่ย เขาให้เวลากับความคิดเยอะ ไปถ่ายทำมาเยอะๆ ไปเที่ยวที่นั่นเยอะๆจริงๆแล้วมันก็มีแผนมีมีมีแผนมีมีมีแนวทางของเขาอยู่เสร็จแล้วเนี่ยพอไป footage มาเป็นร้อยๆชั่วโมงแล้วทำยังไงเขาก็ต้องคิด ต้องครีเอทีฟว่าแล้วจะเอา footage หนึ่งร้อยชั่วโมงเนี่ยมาเรียงร้อยต่อให้มันเป็นรายการให้มันน่าสนุกให้มันน่าติดตามได้ยังไงถึงต้องทำเป็นสคริปต์ในการตัดต่อตัดต่อมาเสร็จแล้วก็ต้องมาดูรายการหนังพาไป เขาเรียกว่าเป็นรายการ seasoning คือคือมาสามเดือนแล้วก็หายไปหายไปหกเดือนแล้วก็มาอีกสามเดือนเพราะว่าเพราะว่าเป็นรายการที่ใช้กระบวนการในการตัดต่อนานมาก ในการถ่ายทำนานมากนะครับมามาแล้วบางทีก็มา late นะครับแต่นั่นหมายถึงว่านั่นหมายถึงว่า ในขั้นตอนการผลิตของเขาเนี่ยเขาใช้ความคิดความเป็นครีเอทีฟอยู่ตลอดเวลา รายการแบบทีวีสาธารณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วถ้าเป็น commercial นี่ให้เวลาเยอะๆมันก็ invest เยอะนะ ไอ้ตรงนี้อาจจะอาจจะเป็นผลลัพธ์มาจากการที่มันไม่เป็นธุรกิจก็ได้
รายการ มันอาจจะเป็น perception ของสถานี Thai PBS ก็ได้ว่า เอ้ยต้องเป็นรายการที่ยากๆต้องเข้าใจยากๆต้องมีเนื้อหาสาระต้องมีความรู้ต่างๆนั้นนั้นนั้นไม่เป็นไรครับจะเข้าใจแบบนั้นก็ได้จริงๆมันก็เป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่า มันจึงเป็นหน้าที่ที่ว่าจะทำไงให้ให้ให้เรื่องยากเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องง่ายเหมือนอย่างที่วันแรกที่คุณเต้ วันเมื่อวานที่คุณเต้บอกนะครับคุณเต้คุณสุประจนบอก เอ๊ะ จะทำยังไงให้รายการสอนภาษาอังกฤษ ให้ความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเข้าใจได้ง่ายกว่านี้ มันก็ต้องทำให้เป็นรายการบันเทิงต้องครีเอทีฟต้องคิดว่าวิธีนำเสนอแบบไหนต้องมีการ์ตูนไหมต้องมีอินโฟกราฟิกไหมต้องมีการแสดงต่างๆมาก เข้ามาไหม มันมันมันถึงจะทำให้คนเนี่ยเข้าใจสารที่เราต้องการออกไปได้ รายการ Thai PBS ก็เป็นก็เป็นนำเสนอมุมมองใหม่ๆทำไมทำไมเราถึงต้องมีรายการลุยไม่รู้โรย เพราะว่าเคยดูไหมครับรายการลุยไม่รู้โรย เช้าไปนะครับ เป็นรายการสำหรับผู้สูงอายุ ก็คือคนแก่นะครับคือเรามองว่า คนแก่ในสังคมเราเนี่ย เราไม่ได้มองเป็นคนที่เป็นส่วนเกินของสังคมเป็นคนที่กำลังจะจากไปละแต่เรามองว่า ท่านเหล่านี้ เป็นเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิต เป็นคนที่มีมุมมองชีวิต เป็นคนที่ยังมีพลังอยู่ เราจึงอยากจะมีรายการสักรายการหนึ่งซึ่งเอาพลังของท่านเหล่านั้นน่ะ มามามาให้ มาเป็นมาเป็นตัวอย่างมาเป็นแรงบันดาลใจของคนผู้สูงอายุที่กำลังจะเฉาลงไปเรื่อยๆให้เกิดพลังชีวิตขึ้นมานี่เป็นมองนี่นี่เป็นนี่เป็นมุมมองใหม่ที่เราอยากจะทำให้กับคนที่ผู้ชมที่ดู Thai PBS ดูอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุมันจึงต้องมีรายการลุยไม่รู้โรยเกิดขึ้นนะครับ
จริง จริงมุมมองมุมมองใหม่เนี่ย ผมชอบเวลาอธิบายกับทีมครีเอทีฟที่มาคุยด้วย ผมชอบใช้คำว่า หา approach ใหม่ๆ คือคือมันอาจจะไม่ได้เป็นมุมมอง มุมมองจากภายนอกอย่างเดียวที่มองเข้าไป แต่มอง หาวิธีเข้าไปข้างในด้วยวิธีใหม่ๆ สมมุติ สมมุติเรามองว่าสมมติซิทคอมอย่างเงี้ย มุมมองของซิทคอมเนี่ยเป็นมุมมองที่ ที่ต้องต้องสมมติว่าต้องสนุกต้องตลกต้องต้องต้องสนุก แต่แต่ approach ของเราบอกว่า มุมมองของซิทคอมนี่อาจจะต้องสะท้อนเรื่องราว เรื่องจริงจากปัญหาข้างในออกมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้แต่รายการ ยากๆบางรายการอย่างพื้นที่ชีวิตนี่เป็นรายการยากนะ เวลาเวลาเราจะคุยเขาเนี่ย เช่น สมมติ อ่ะพื้นที่ชีวิต อาจจะอาจจะอาจจะนึกยากเอาสยามวาระแล้วกัน สยามวาระมีอยู่ตอนหนึ่งที่ทำเรื่องจักรยาน จักรยานบนท้องถนน มุมเดิมมันก็จะพูดกันเรื่องเนี้ยเราดูรายการไหนก็จะพูดเรื่องเนี้ยเมื่อไหร่จักรยานจะมีเลน bike lane เมื่อไหร่ จะลดมลพิษเมื่อไหร่จะส่งเสริมให้จักรยานเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมจักรยานไม่รวมกลุ่มกันเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าเราเราเราบอกว่าไม่เอาละไม่เอา approach นี้ละ ไม่เอา approach จักรยานเพื่อ green ไม่เอาจักรยาน for green แต่ให้พูดจักรยานใน term in term of democracy นึกออกไหมคือให้พูดจักรยานว่าเขาก็มีสิทธิ์ใช้พื้นที่ถนนเนื่องจากประชาธิปไตยต้องเท่าเทียม เราจะเรียกอีกคำหนึ่งก็ได้ว่าประชาธิปไตยบนท้องถนน เพราะฉะนั้นแม่ค้าที่มาตั้งแผงลอยเกินบนท้องถนนนี่คุณละเมิดประชาธิปไตยเอาสิทธิของผมนะ ตรงนี้มันจะต้องเป็น bike lane คุณละเมิดสิทธิของผมนะ ตรงนี้เป็นเลนรถเมล์คุณละเมิดสิทธิรถเมล์ตรงนี้เป็นที่จอดรถผู้พิการ คุณบนห้างอ่ะไม่มีหรอกที่จะรถคนพิการแล้วคนพิการไปจอดอ่ะ ทุกห้างเลย คุณละเมิดโดยที่คุณไม่คุณไม่ใส่ใจมันนะคุณไม่สนใจมันนะเพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ลอง approach ใหม่ๆ คือ เล่าเรื่องจักรยานภายใต้สิทธิได้ไหม เขาก็ทำออกมาเออก็ใช้ได้พอดี อันนั้นโตมอนก็มาช่วย โตมรสุขปรีชาบกบก จี เอ็ม ก็เขาก็ถนัดเรื่องพันธุ์อย่างนี้อยู่เขาก็ขี่จักรยานใช่ไหมก็ก็เลยรู้สึกว่าเออ นี่แหละคือ Thai PBS คือ ไม่ใช่เท่นะ แต่เป็นเรื่อง approach เพราะว่าถ้าคุณ approach เดิมนะ มันก็ไม่ต้องทำเสียตังค์ถูกไหมเขาทำมาเยอะแล้วจะไปทำทำไม เพราะฉะนั้นผมว่าวิธีเล่าผมถึงเน้นเรื่องวิธีเล่าเรื่องมาตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยครีเอทีฟนี่อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เป็นไร แต่จะเล่ายังไง จะเล่ายังไงดีให้คนเข้าใจเล่ายังไงจากมุมอื่นๆ เล่ายังไงจากจากจากประเด็นที่ที่คนยังไม่ได้เล่านะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างเงี้ยหรือว่าแม้แม้แต่แม้แต่แม้แต่ ที่อุ้มไปทำนาเนี่ยน่าจะเป็นทำนา จริงๆมันก็คือสารคดีขั้นตอนการทำนาอินทรีย์นั่นแหละ ถูกไหมแต่พอ approach แล้วเอาตัวเขาลองไปทดลองเป็น reality เข้า มันก็คือ approach ใหม่ และแน่นอนมันต้องมีดัดจริต เพราะ reality ยังไงมันก็ non reality reality is not reality เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแต่ approach นี้มันทำให้คุณหยุดดูไหม ถ้าทำมันมีประสิทธิผล ผมผมเอาตรงนั้นมากกว่า ผมก็เลยคิดว่า ที่นี่ถ้าบอกว่าโอ้ย creativity หรือว่า new creativity new idea อะไรก็ผมอาจจะไม่กล้าเคลม แต่ถ้าบอกว่าเรา new approach maybe เราอาจจะได้ creativity ใหม่ๆ อยู่ด้วยนั้น ผมผมคิดว่าการเริ่มมองสำคัญ ผมจำได้ว่าผมอ่านหนังสือ เรื่องเนี้ยเรื่อง creative idea เคยเคยเขามีคนพูดว่า creative มันสอนได้จริงไหม แต่เอ็ดเวิร์ดเดอโบโนบอกไอ้ creative สอนได้ว่ะ เพราะฉะนั้น creative เนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่คุณเห็นต่างก่อน ถ้าถ้าหยิบถ้าหยิบโทรศัพท์มาให้คุณอันหนึ่งแล้วคุณเริ่มเห็นโทรศัพท์ มันต่างจากที่คนอื่นเห็นเนี่ย เช่นคนอื่นเขาใช้โทรศัพท์แต่เอาไว้โทร แต่คุณเอามันเอาไว้ขว้างอย่างเงี้ยนะสมมุตินะแล้วมันเอิญมันได้ประโยชน์นะ ก็แปลว่าคุณเริ่มใช้ approach ใหม่กับกับมันแล้ว ผมคิดว่าผมผมว่ามันจะเป็นอะไรก็ช่าง ถ้าบังเอิญขว้างนั้นแล้วมันเกิดผลดีมันก็ครีเอทีฟแต่ถ้ามันเกิดผลลบมันก็แปลว่าเราผิด เพราะฉะนั้นการเลือกเอา approach ใหม่ๆ ในการเข้าสู่ประเด็นหรือสู่ปัญหาใหม่ๆ ผมว่านี่คือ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 ส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะทำด้วยครับ แล้วก็คิดว่าหลายอันเราก็ทดลองทำไปแล้ว แล้วก็อาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างน้อยบ้างดีบ้างก็ก็แต่ถือว่าเรามีความตั้งใจที่จะมองมุมใหม่อย่างที่คุณยศก็พูดครับ
ชาติหรอก เวลาเราจะคบใครสักคนเนี่ยเราต้องเชื่อเลยนะ เราต้องเชื่อเขาอย่างยิ่งว่าเขาเนี่ยเป็นรสนิยมเดียวกันกับเรา เขาเขาเนี่ยเขาจะไม่แทงเราข้างหลัง เขาจะปกป้องเราทุกเมื่อเมื่อเรามีภัย จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นทีวีสาธารณะหรอก รายการทีวีทุกรายการจริงๆก็ต้องทำให้คนเชื่อ ในสิ่งเหล่านี้ครับ
นั่นหมายถึงว่าเราเราก็ต้องเชื่อ หมายถึงว่าเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราทำก่อนนะครับ เอ่อมีบางคนนะผมเคยไปถามเขาบอกว่าน้องถามจริงเหรอไอ้ที่ทำมาเนี่ย คุณชอบไหมเขาบอก ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะพี่แต่พี่ลองดูก่อนไหมบอกงั้นถ้ามึงไม่เชื่อกูก็ไม่ดูแล้วล่ะ คืออย่าถ้าถ้าน้องเองทำมากับมือแล้วน้องยังไม่เชื่อว่าดีนี่น้องอย่ามาเสียเวลาพี่เลย นะแต่ถ้าน้องบอกเฮ้ยพี่เชื่อผมเหอะโอ้โห พี่เกิดมาพี่ไม่เคยเห็นเลยนะที่ผมดูอ่ะผมยอมเสียเวลาหลายชั่วโมงนั่งดูกับน้องแม้ว่าสุดท้ายมันจะออกมาไม่ดีแต่เรายังรู้สึกว่าเออมันยังเชื่อเลย <laughs> เพราะว่าความเชื่อมันมีพลานุภาพนะ มันมีมันมีพลังเยอะนะความเชื่อ สามารถเผาสถานทูตได้อ่ะ เอาคุณคิดดูดิ ความเชื่อความศรัทธาเนี่ยนะมันมีพลานุภาพมากเลยนะ ถ้าใครใช้กับมันเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าคนเป็นคนทำสื่อคนเป็นคนทำครีเอทีฟนี่ต้องการความเชื่อมากๆถ้าถ้าคุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำแล้วมันมันมันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย คุณเดินไปเลยแล้วก็แล้วก็ทำมันออกมานะครับมันมันมีกับมีคนไปถาม ถามเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์บอกเขียนบทเอ้ยเขียนหนังสือไงให้มันดังอ่ะ เฮมิงเวย์บอกนั่งลงดิแล้วเขียนนะเคยได้ยินใช่ไหม sit and write sit and write โอเค แค่นั้นพอเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นจากการครีเอทีฟบอกว่า think เริ่มต้นคิดก่อนแล้วก็เขียนมันออกมาทำมันออกมาเล่ามันออกมาให้ได้แล้วก็เชื่อมันว่ามันดี โอเคถ้ามันไม่ดีให้คนอื่นบอกแล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยคุณได้ นะครับ
มันคงไม่ใช่ทั้งหมด ที่จะเป็นองค์ประกอบของการทำให้เป็นทีวีที่คุณวางใจนะครับ จริงๆมันยังมีองค์ประกอบอีกเยอะ แต่ว่าในเวลาสองสามวันที่เราผ่านมาเราพอจะรวบรวมสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ก็ ก็คงจะ อาจจะพอแต่เพียงเท่านี้คราวนี้